เฮ้ย กูกำลังมองหาแอปที่ เอ เอฟ เค ไข่อยู่หรือเปล่า นี่เลยแอป UgPhone เป็นแอป เอ เอฟ เค ที่กำลังมาใหม่สดๆร้อนๆ และมีระบบต่างๆ ไม่ว่าคุณจะ เอ เอฟ เค อะไร อย่างเช่นเกม All Star และ Anime Champion หรือจะเป็นแมป Anime Adventure ก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้ เพียงแค่ทุกคนเข้าไปสมัครและใส่โค้ดส่วนลดฟรี แค่นี้ก็เรียบร้อย ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับผม เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมทุกคนนะ วันนี้มาอยู่กับแมป Haze Piece นะครับผมทุกคนแหมแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมเป็น Sneak Peek นะครับผมเกียร์ห้านะครับผมทุกคน Sneak Peek นะครับผมอัปเดตใหม่นะ เป็นผลยางนะผมเป็นลูฟี่เกียร์ห้านะครับผมทุกคนเรามาดูวิดีโอกันนะครับผม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ นี่คือแอนิเมชัน ในการแปลงร่างของเกียร์ห้านะครับผมทุกคน ดูดู นี่ ดูนะทุกคน นี่ก็จะเด้งไป แล้วก็ อืม โคตรเท่นะผมเกียร์ห้า โอ้โห โมเดลโคตรสวยทุกคน ว้าว นี่ อันนี้ค่ะท่าวิ่งของเกียร์ห้านะผมของแมปนี้นะครับ นะ โคตรเท่ อุ้ย เฮ้ยกระโดดสูงด้วยนะครับผมทุกคนก็จะเป็นเสียงโตยโตย ต่อยต่อย ประมาณนี้นะทุกคนเห็นไหม โคตรเท่เลยโมเดลนะครับผมทุกคนโอ้โห อืม อืมลองอัปเดตนะครับผมทุกคนนะไม่รู้ว่าจะอัปเดตตอนไหนแต่ก็เร็วๆนี้แหละครับผมที่จะอัปเดตแล้วนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมไปหาผลยางกันด้วยนะครับผมทุกคนนะตอนนี้เกียร์สี่ก็มาแล้วอะไรเหลือเกียร์ห้าใช่ไหมล่ะเออก็อย่าลืมไปหาผลยางรอกันไว้เลยไว้ด้วยเลยนะครับผมทุกคนนะ ก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับ Sneak Peek ต่างๆนะครับผมทุกคนนะ สำหรับเกียร์ห้าที่กำลังจะเข้ามาในเกมนะครับผมทุกคนก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมทุกคนนะบายบายครับผมเจอกันในคลิปหน้าแล้วก็เจอกันในไลฟ์สดหน้านะครับผมทุกคนนะบ๊ายบายครับ
今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた。